ตอนนี้คือหัวพญานาคไม่สามารถที่จะพ่นน้ำแล้วก็ทำให้ลูกค้าทำให้คนต่างชาตินี่มาแล้วเสียความรู้สึกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้ามาที่สงขลาก็จะมาที่นี่แล้วก็นางเงือกอย่างนั้นนะคะ
ไกด์นำเที่ยวสะท้อนถึงความผิดหวังเมื่อย้อนกลับไปคิดถึงภาพประติมากรรมหัวพญานาคพ่นน้ำเมื่อครั้งที่ถูกตั้งโดดเด่นที่สวนสองทะเลอำเภอเมืองสงขลา แต่มาวันนี้หัวพญานาคกลับถูกลื้อออกจากฐานเดิมก่อนนำมาตั้งบนพื้นหญ้าทำให้นักท่องเที่ยวสิงคโปร์ซึ่งเป็นลูกค้าของเขาที่เคยมาที่นี่เมื่อหลายปีก่อนผิดหวัง
นานแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะ ห้าหก ปีได้แล้วค่ะ ค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วลูกค้ามาก็อยากแบบเห็นมาถึงก็จะต้องเห็นพญานาคพ่นน้ำพอถ่ายรูปก็จะสวยเหมือนเหมือนกับเราได้ไปสิงคโปร์อะไรแบบนั้นนะคะค่ะ แล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
แต่ตอนนี้มาก็ ประติมากรรมหัวพญานาคพ่นน้ำที่ถูกถอดออกมาตั้งนานเกือบหกปีซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระบุว่าเกิดการชำรุดทำให้แหล่งท่องเที่ยวที่เคยได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวบริเวณนี้เริ่มลดลงเรื่อยมา ส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าอย่างมาก
ตอนนี้แม่ค้าไม่มีเลย แล้วก็หัวเป็นหน้าก็ไม่มีด้วย เพราะว่าถนนมันทรุดลงมาเสร็จแล้วมาปรับปรุงใหม่ พอดีพอปรับปรุงใหม่นายกคนเก่าก็ ไม่อยู่แล้วเขาแบบว่าเลือกตั้งใหม่ ต้องรอนายกคนใหม่มาแหละครับถึงจะสร้างได้
โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานหัวพญานาคของเทศบาลนครสงขลาแบ่งเป็นสองระยะโดยระยะที่หนึ่งเป็นฐานตั้งหัวพญานาคพ่นน้ำแทนฐานเดิมที่หัวพญานาคชำรุดใช้งบก่อสร้างใหม่เจ็ดล้านสองแสนบาทและเริ่มก่อสร้างวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมปีที่ผ่านมา ส่วนโครงการระยะที่สองเป็นโครงการก่อสร้างติดตั้งหัวพญานาคงานระบบไฟฟ้างานระบบพ่นน้ำลานเชื่อมต่อกรมหลวงชุมพรห้องศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและห้องน้ำชายหญิงรวมทั้งห้องน้ำคนพิการงบก่อสร้างสิบห้าล้านบาท พบว่าโครงการระยะที่สองยังไม่ได้ดำเนินการแม้จะกำหนดให้ก่อสร้างเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่งบประมาณบางส่วนถูกผันไปให้ช่วยเหลือชาวบ้านเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เราก็เลยสามารถตั้งงบต่อไปได้
โดยนายกเทศมนตรีนครสงขลาชี้ว่าโครงการระยะที่สอง
ในช่วงสองปีที่มันช้าไม่ใช่อะไรหรอกนะเรื่อง หกสามหกสี่นี่เราเราไม่ได้ตั้งงบมา
ยังต้องรอเงินงบประมาณ ซึ่งขณะนี้ผ่านการอนุมัติจากสภาเทศบาลแล้วโดยคาดว่าไม่เกินเดือนมีนาคมนี้เทศบาลนครสงขลาจะเปิดให้มีการจัดซื้อจัดจ้างได้และไม่เกินสิ้นปีนี้โครงการทั้งสองระยะจะเสร็จสมบูรณ์
ตรงนี้ครับลานให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูป ในส่วนเฟสหนึ่งกับเฟสสองที่เราต้องเสียระยะเวลาไปเนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเจอปัญหาโควิดนะครับเราเป็นปัญหาโควิดงบประมาณในในส่วนที่เราจำเป็นต้องนำมาดูแลพี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยก็มีความจำเป็นส่วน การจัดเก็บภาษีเนื่องจากรัฐบาลมีมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการทำให้ลดภาษีจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยไม่มีงบประมาณในการที่ตั้งไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำลงทะเลสาบสงขลาสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยที่นายอุทิศชูช่วยยังดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครสงขลาขณะนั้นตามความเชื่อว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดน้ำและความอุดมสมบูรณ์ต่อมาก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมของชาวต่างชาติและคนไทยรองจากรูปปั้นนางเงือกที่แหลมสมิลาดึงดูดเม็ดเงินนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดสงขลาจำนวนมากหลายคนจึงอยากให้โอกาสการท่องเที่ยวในอดีตกลับมา พูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน